สวัสดีครับผมดรเกียรติศักดิ์ส่องแสงครับว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดปทุมธานีพรรคพลังประชารัฐ นะครับในเขตพื้นที่อำเภอลำลูกกา โดยเฉพาะยิ่ง ตำบลคูคตและตำบลลาดสวายครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ผม นะครับทำพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนมา มากกว่าสิบปีนะครับก็เข้าใจ สภาพปัญหาแล้วก็เห็นปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีแต่วันนี้เนี่ยการเกษตรไม่มีแล้วตารางเมตรทุกตารางกิโลเมตรเนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นสถานที่ทำธุรกิจเป็นห้างร้านเป็นห้างสรรพสินค้าและวันนี้ก็มีคอนโดขนาดใหญ่เข้ามามากมาย เพราะนั้นนะครับการที่จะใช้คลองซึ่งองค์พระบาทสมเด็จพระจุลพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าท่านสร้างไว้ดีแล้วเนี่ยพัฒนาเสียใหม่ นะครับเอามากลับมาใช้สาธารณประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ มากยิ่งขึ้น นะครับโดยการทำเขื่อนริมคลองทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งละแปดเมตรแปดเมตรเหลือตรงกลางสิบหกเมตรแล้วก็ขุดให้ลึกลง และในขณะเดียวกันนั้นไหลคลองก็สามารถที่จะทำเป็นถนนในการสัญจรไปมาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องแรกนะครับที่ผมอยากจะผลักดันนะครับให้กับพื้นที่ นะครับในตำบลคูคตและตำบลลาดสวายเนี่ย นะครับได้รับความสะดวกในการสัญจรไปมาป้องกันน้ำท่วมขังในชุมชนที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีกรกฎาคมสิงหากันยาซึ่งเป็นช่วงที่ฝนตกหนักฝนตกชุกนะครับเพราะว่าคลองมันจะมีคลองหลักๆมาจากระพีพัฒน์ซึ่งรับน้ำจากเขื่อนพระรามหกแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับลงมาคลองประยูรศักดิ์รังสิตแล้วก็คลองหกวาสายล่างมีคลองซอยนะครับเป็นก้างปลาก็คือคลองหนึ่งคลองสองคลองสามคลองสี่ซึ่งอยู่ในเขตของสองตำบลนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องที่ที่ผมจะผลักดันเป็นอันดับแรกๆนอกจากนั้นแล้วนะครับผังเมืองใหม่ที่ถูกประกาศออกมาเมื่อเร็วๆนี้ก็อยากผลักดันผังเมืองใหม่ซึ่งจะต้องมีการตัดถนนซอกซอยนะครับเชื่อมในชุมชน ให้ให้มากขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ตัวแทนของประชาชน นะครับจะจับเอาโครงสร้างพื้นฐาน ที่สำนักผังเมืองของจังหวัดปทุมธานีเนี่ยได้ประกาศออกมาใช้แล้วแล้วก็มาผลักดันเพื่อที่จะให้เกิดโครงการ นะครับในการพัฒนา นะต้องการทำเมืองให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ ต้องการทำให้เขตพื้นที่เป็นเมืองที่สดใส ต้องการให้มีแลนด์มาร์คของอำเภอลำลูกกาต้องการให้มีแลนด์มาร์คของแม่น้ำเจ้าพระยาต้องการพัฒนาจังหวัดปทุมธานีให้มีความเจริญก้าวหน้าต้องการสร้างโอกาสให้คนจังหวัดปทุมธานีเพราะคนปทุมธานีนั้น มีภูมิศาสตร์ของประเทศที่เอื้อต่อการพัฒนาคนจังหวัดปทุมธานีและเอื้อต่อการลงทุนให้กับประเทศไทยด้วยครับ